จินตนาการ ยิ่งใหญ่เสมอ อัจฉริยภาพมีอยู่ในเด็กทุกคน เพียงต้องการการส่งเสริมและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพียงมอบความรัก ความเข้าใจ เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเป็น ส่งเสริมและต่อยอดศักยภาพของพวกเขา ให้เขาเติบโตเป็นพลังสำคัญ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ของเรา และเราทุกคนคือส่วนสำคัญที่จะเติมเต็มศักยภาพของเด็กทุกคน โครงการผู้นำเพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน หรือ Connext ED ภายใต้โครงการสานพลังประชารัฐด้านการศึกษาพื้นฐานและการพัฒนาผู้นำ คือโครงการที่จะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วม ส่งเสริมศักยภาพของเยาวชนไทย และพัฒนาพวกเขาให้เป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Connext ED เกิดจากความร่วมมือของภาคเอกชนเริ่มต้น 12 องค์กร ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยพัฒนาการศึกษาพื้นฐานของประเทศ ด้วยการผสานพลังของผู้นำรุ่นใหม่ เข้าร่วมเป็น School Partner เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับผู้นำสถานศึกษา พัฒนาและวางแผนร่วมกัน สร้างสภาพแวดล้อมใหม่ที่มีความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ในการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของประเทศชาติต่อไป นอกจากนี้ School Partner และเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะขับเคลื่อนแนวทางปฏิรูปการศึกษา 10 ด้าน สู่มาตรฐานสากลของคณะทำงานสานพลังประชารัฐ ด้านการศึกษาพื้นฐานและการพัฒนาผู้นำไปสู่โรงเรียนทั่วประเทศ ซึ่งยุทธศาสตร์ทั้ง 10 ด้านในการยกระดับการศึกษาไทยสู่สากล ประกอบด้วย เปลี่ยนข้อมูลที่เคยจำกัดการเข้าถึง สู่ข้อมูลที่เปิดเผย เกิดการเปรียบเทียบ แบ่งปัน Best Practice ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม เชื่อมั่น ช่วยเหลือสถานศึกษา เปลี่ยนการสอนจากอนาล็อกสู่ดิจิทัลที่มี ICT เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ครู นักเรียน เข้าถึงความรู้ทั่วโลกและปลอดภัย เปลี่ยนจากครูเป็นศูนย์กลาง ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมนักเรียน ตั้งคำถาม คิด วิเคราะห์ เปลี่ยนมาตรฐานครูใหญ่และครูผู้สอนให้เป็นครูระดับโลก เชิญครูคุณภาพจากทั่วโลกเข้าร่วมถ่ายทอด เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนด้วยรัฐ เป็นการขับเคลื่อนด้วยกลไกตลาด ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมจัดตั้งกองทุนโรงเรียนอย่างโปร่งใส เปลี่ยนมุมมองของนักเรียนจากภาพเล็กเป็นภาพใหญ่ เรียนรู้สังคมและมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาชุมชน เปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้แบบก้าวกระโดด สู่มาตรฐานสากลด้วยผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ เปลี่ยนตำราเรียนวิชาต่างๆ ให้เป็นภาษาอังกฤษ และเปิดให้บุคลากรเจ้าของภาษาเข้าร่วมสอนภาษาอังกฤษ เปลี่ยนมหาวิทยาลัยให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาด้านงานวิจัย Education Hubs รัฐและเอกชน ร่วมลงทุน สร้างแรงจูงใจให้นักศึกษา พัฒนางานวิจัยสู่ระดับโลก และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปลี่ยนให้นักเรียนที่มีความเป็นผู้นำ มีความรักและความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เป็นผู้นำรุ่นใหม่เข้าร่วมพัฒนาท้องถิ่น School Partner ทุกคนจะได้รับการสนับสนุนจาก School Counselor ผู้บริหารระดับสูงของ 12 บริษัทที่ร่วมก่อตั้งโครงการ โดยจะเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ และชี้แนะแนวทางในการดำเนินงาน ตลอดจนสนับสนุนงบประมาณแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการประชารัฐในระยะแรก 3,342 แห่งทั่วประเทศ และขยายผลไปยังบริษัทอื่น ๆ ที่มีแนวคิดและอุดมการณ์เดียวกันทั่วประเทศไทย คุณพร้อมหรือยัง ที่จะมาร่วมส่งต่อคุณค่าและพลังในตัวคุณให้กับเยาวชนของเรา
คนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดขององค์กร ผมมั่นใจว่าโครงการ Connext ED สามารถสร้างทรัพยากรที่มีค่าของประเทศชาติได้ เรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Connext ED ครับ
ถ้าหากว่าคุณมีความเชื่อ เชื่อว่าประเทศของเราสามารถก้าวไกลไปได้กว่านี้ ขอให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรากับโครงการ Connext ED ค่ะ
ผมเชื่อว่าพลังของคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงการศึกษาของไทยมาร่วมกันครับในโครงการนี้ Connext ED
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศเรา และพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำของตัวเราเอง ไปกับโครงการ Connext ED ครับ
ผมเชื่อว่า Connext ED จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศไทย ให้ก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมครับ
Connect Connect Connect.